ถ้าคุณชอบแชร์ ชอบเที่ยว ชอบชิม
ชอบหลายๆสิ่งในการท่องเที่ยว
มาพูดคุยสบายๆกับพวกเรา
Go ที่ใช่ไปที่ชอบ
อะไรที่เดินได้ผมจะเดิน เพราะผมรู้สึกว่าเวลาเราเดินน่ะเราจะหนึ่งคือเราจำถนนได้
เห็น
แล้วเราจะเห็นอะไรที่มัน ถ้านั่งรถเร็วๆนี่มันไม่เห็นมันพลาด อันนี้หนึ่งสองชอบอยู่ใกล้ตลาด โรงแรมสวยๆแต่ไกลตลาดเนี่ยไม่เอา ขออยู่โรงแรมธรรมดาก็ได้แต่เอาแบบเดินลงมาตอนเช้าก็เห็นเขาขายของกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแล้วร้านอะไรที่มันมีคนนั่งเยอะๆอย่างเงี้ยอย่าเอาตัวเข้าไปแทรกนั่งอยู่แล้วไปกินกับเขามันจะได้ get feel ว่ามันเป็นยังไง
อะไร
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งในรายการ Go ที่ใช่ไปที่ชอบใน EP ล่าสุดของเราในวันนี้นะครับ ตั้งแต่มาทำรายการท่องเที่ยวอ่ะก็นึกถึงน้องคนหนึ่งอยากชวน น้องคนนี้แบบว่ามาออกรายการกับเรามากเลย
วันนี้เนี่ย EP ของเราเนี่ยจะพาไปเที่ยวพม่า แต่ปรากฏว่า แขกรับเชิญของเราเนี่ย
ใช่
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 คือใช่พม่ามาก มีภาพโบราณของคนพม่าเนี่ย
อันนี้พี่ได้ยิน
ประมาณ 2,000 กว่าภาพพี่
เป็น original
คิดว่าเยอะที่สุดในพม่าแล้วมั้ง
แล้วสวยด้วยนะ
ใช่ครับ
มันอาจจะมีหลายแบบนะแต่ภาพของเขาสวยอยู่ในหนังสือ
แล้วเขาก็มีชื่อเสียงในการสะสมผ้าพม่าด้วยเหมือนกัน
ผ้า ไม่ใช่ภาพนะสะสม
ผ้าครับผ้าและภาพครับมีของสะสมที่เป็นเครื่องเงินพม่าอีกหลายๆอย่างเลยครับ
อ๋อเหรอสะสมเครื่องเงินพม่าด้วย
ใช่ครับแต่ผมแอบไปคุยกับเขามาก่อน
ใช่เห็นนัดกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วปรากฏว่าไม่ใช่แค่พม่าครับ เขามีความน่าสนใจในทุกๆทริปที่เขาเดินทาง เราก็เลยเปลี่ยนโจทย์ใหม่ เพราะว่าพม่าเนี่ยเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจาะ
เปลี่ยนโจทย์
ใช่ครับโดยไม่บอกพี่แจ๊ค
เนี่ยเพิ่งรู้เลย ไม่แต่โจทย์นี้คืออะไรล่ะมันอาจจะน่าสนใจกว่า
พอเราคุยกันแล้วเนี่ยพอดีว่า แขกของเราเนี่ยชื่อเอก แล้วทริปที่เรา แต่ละเที่ยวที่ไปมาเนี่ยมันแบบว่าโหยตื่นตาตื่นใจแบบแปลกมากแล้วก็ย้อนไปแบบปัจจุบันไปอดีตไปนู่นนี่เรารู้สึกว่าอ่ะชื่อทริปว่าเอกโซติกทริป
เอก
โซติก
เอกบวกเอ็กโซติก
ทริปใช่ครับเราประมาณแบบว่าเที่ยวย้อนมิติปัจจุบันยันอดีต
ทำไมต้องย้อนมิติอ่ะ
ถามหนึ่งเขาจะมี 1.1.2 เป็นถึง 20 มีความเป็นนักวิชาการมีความเป็นนักพูดนักคิดและนักวิจัย ไปไหนปุ๊บสมมุติเราเข้าร้านผ้าเอกจะไม่อยู่หน้าร้านผ้าแต่เอกจะเข้าไปหลังร้าน
เข้าใจได้
เผลอๆจะไปถกผ้าถุงแม่บ้านดูด้วยซ้ำอันนี้ความเป็นเอก แล้วเขาจะไปเสาะหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาหาเนี่ยมีที่มาที่ไปชีวิตคนทุกคนในโลกนี้ล้วนมีเหตุ มีปูมหรือมีประวัติศาสตร์ของตัวเขาจะเป็นคนคนนั้น
งั้นเราขอแบบว่าแนะนำ นะครับเป็นทางการแล้วกันเห็นขนาดนี้แล้วขอต้อนรับน้องเอกหรือัว่าคุณทวีปฤทธิ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทวีป
นภากร
ผม
นะครับ
เราเรียกเขาว่าเอกทวีป
เอก
เออ
อ่าใช่
ทวีปชื่อ
ไม่คือทุกคนในโลกคิดว่าเขาชื่อเอกทวีป
ใช่ใช่
ทวีป
แต่จริงๆเอกอะชื่อเล่นทวีปอะชื่อจริง
ชื่อจริง first name
เอก มันโหลไงพี่มันมีแต่คนชื่อเอกใช่ไหม
เอกมันโหลต้องมีเอก
เรา
ครับทุกคนก็เอกไหนเอกไหนก็เอก
เอก
โหแล้วแบบ
ทว
ทวีป
ทวีป
ีป
ครับ
ใช่
แสดงว่าแบบผู้ใหญ่จะต้องรู้แน่เลย
รู้รู้
ว่าชอบไปหลายทวีป
ตอนเด็กๆไม่ชอบเลยครับ
โอเค
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
เขามีแต่ชื่อเกียรติศักดิ์วีรพจน์อะไร
อ่
เกียรติศักดิ์เหรอครับ
เงี้ยเขา มีแต่ชื่ออย่าง
า
ทวีปใส่
นั้นน่ะ
อ่าอ่า
เลย
แล้วเราทวีปมาจากไหนอย่างเงี้ยครับเพื่อนในห้องไม่เห็นมีใครชื่อแบบนี้เลยก็
อ่า
โอ้
คิดว่าตัวเองประหลาด
อืม
แล้วเมื่อกี้เนี่ยแปลว่าพี่เขาเกริ่นมาเยอะเลยแบบว่าเป็นนักวิจัยนักสะสมนักกึ่งกึ่งโบราณคดีภัณฑารักษ์
พันธรักษ์
เป็น
พันธ
ครับ
ทุกอย่างแล้ว
รักษ์
เวลาไปเที่ยวทริปท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลไหมต่อการทำไปเที่ยวแต่ละทริปแต่ละทริป
จริงๆมีทั้งสองอย่างครับมีทั้งทริปที่หาข้อมูลเยอะๆก็มี
อืม อ่า
หรือบางที่มันเป็นเหมือนเราเพ้อๆว่าเราอยากเห็นภาพอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
แล้วเราก็ไปแล้วเราก็ตามหาเอาว่ามันจะมีภาพอะไรแบบนั้นให้เราเจอหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ต้องเพ้อแบบมีข้อมูลเนาะใช่ไหม
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
หนูว่าน่าจะมีข้อมูลเยอะ
ก็เป็นพวกบ้าอ่านหนังสือพี่แจ๊แล้วก็แบบ
ใช่
อ่า
เหมือนอย่างวันนี้ที่
พี่ดูหนังสือหนูแล้วมันลงลึกอะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
เขาเป็นนักเขียนไง
คือ
มัน
แต่ก่อนนะเขาเขียนหนังสือลงพลอยแกมเพชรนาปากกาเป่าอี้พูด
อืม
อ่าใช่ใช่
เรื่องพรหมทุกในโลก
อ่า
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 แล้วอยากรู้จากเธอสามคนด้วยว่าเธอไปคุยกับเอกมาใช่ปะพี่อยากให้เล่าให้คนฟังฟังหน่อยว่า เราเปลี่ยนธีมเป็นอะไรแล้วทำไมคนฟังถึงจะต้องมา happy กับข้อมูลที่เอกให้
อ่า
อ่า
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไปคุย
อ่า
วันนั้นเนี่ยแล้วฟังน้องเอกเล่าคือเราอยากจะรู้ว่านอกจากพม่าเนี่ยมันมีทริปอื่นไหม
อืม
ครับ
อืม
ที่ น้องเอกเขาเดินทางปรากฏว่าเขาเดินทางเยอะมาก
อืม อืมฮึ
และอย่างที่บอกว่าการเดินทางของเขาแต่ละครั้งเนี่ยเขาเจาะลึกพี่เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองเปลี่ยน
อืมฮึ
เป็นเมืองหลายๆเมืองสัก4-5เมือง
บอกได้ไหมว่ากลุ่มเมืองที่น่าสนใจพวกเนี้ยกลุ่มเมืองมันมีกลุ่มเมืองอะไรบ้าง
พี่บอกว่าเรื่องพม่าก็ต้องมีพม่ามาสักหน่อย
แต่พม่าต้องมี
พม่าหนึ่ง
มันจะได้เป็นน้ำจิ้มก่อน
เพราะเป็นนามสกุลเขา
ใช่
น้ำจิ้มก่อน
ทวีปณพม่า
น้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช
อย่างเงี้ย
น้ำจิ้ม
จิ้ม
ใช่
่
ก่อน
ใช่ครับ
จริง
น้ำจิ้มก่อน
ใช่
แล้วก็มีอินเดียผมชอบไปอินเดียอย่างล่าสุดไปมาก็ไปมุมไบแต่
ๆ
มุมไบ
มันก็จะมีมุมไบที่มันมีมุมอื่นมีอะไรซอกแซกที่เรา
มุมไบ
มุมใบมุมอื่น
อยากจะ
มุมไปมุม
มุม
มุมไบมุม
อ่
ไบมุม
อื่น
อื่น
อื่
า
ครับ
นอันที่สาม
แล้วก็ลาดักที่อยู่เหนือหนาวหนาวคนชอบไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลงมาใต้อีกเดี๋ยวพาไปศรีลังกาครับ
ดา
พาไปศรี
ศรี
ศรี
ลังกา
ลังกา
ลังกาครับ
ด้วย
ลังกาด้วย
ครับผม แล้วก็สุดท้ายพี่ๆก็เรามีทรงเวียดเรามีเมซองไซง่อนเราก็ไปเวียดนามกันอีกหน่อย
อ่าใช่
<laughs>
เรา
ใช่
ก็ไปเอาใจ
โปรโมท
ก็จะ
เขา
โปรโมท
ไปเวตอนจบ
อ๋อไปเ
ไปเว
ไป
ว
ใช่ครับ
ซึ่ง
ซึ่งสังเกตแต่ละเมืองแล้วเนี่ยเราสามารถตามไปเที่ยวได้ไม่ยาก
ไปได้
อ่า
เดี๋ยวเราจะตามไปนะแล้วก็จะมาบอกว่าตามเอกไปแล้วเจออะไรบ้าง
ใช่ไหมครับ ครับ
ใช่
ครับ
อ่าครับ
อ่ะ
คือเราชอบความแหกทัวร์ของเขาอะเวลาเรา search หาข้อมูลไปนี่นี่เราก็จะไปตามนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นเอกมาเอกก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมนะอยู่แถวนั้นอะมันมีไอ้นี่ มันอยู่นอก list
ถ้าพี่พูดอย่างนี้ได้ไหมว่าให้คุณน่ะมี list ของคุณไว้อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
คือเหมือนเรา plan ทริปอ่ะ
ใช
ครับ
่
แล้วคราวนี้คุณก็แค่เอาทริปที่เอกจะให้คุณอ่ะเป็น exotic
Exotic
ใช่เลยพี่แจ๊
ถูกไหมต้องอย่าง
ใช่
ถูกเลยใช่
นั้นเลย
คอนเซ็ปต์นั่นแหละ
เลยครับ
ใช่อพม่าก่อนเลยเพราะว่าเอกทวีปณ ล่างกุ้ง
พม่า นะ
อ่
ณย่างกุ้
ย่างกุ้ง
า
งเอกพูดถึงย่างกุ้งให้เราฟังหรือพม่าก็ได้ให้เราฟังหน่อยสิว่า ในสายตาของเอกเอกมองพม่าแบบไหน
ผมว่าพม่าเป็นเหมือนสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากแต่เรารู้จักน้อยผมถามว่าทุกวันนี้เรารู้จักพม่าส่วนใหญ่นะรู้จักเลยเพราะว่าอ๋อมีคนงาน
อืม
มีเมดที่
อืม
อ่า
เรารู้จัก
วิ
อ๋อเป็นคนพม่าอ่ะอันนี้คือผมว่าตอนนี้ first impression คนส่วนใหญ่จะรู้จักพม่าแบบนี้
อ่า
จริงครับ
แต่ว่าพม่าเนี่ยมีชายแดนติดต่อกับประเทศเราแบบ 2,000 กว่ากิโลครับเพราะฉะนั้น
โอ้โห
เหนือถึงใต้
จริงๆเขาอยู่ใกล้กับเรามาก
นาบเลยนะ
หรือจะอย่างตัวผมเองตอนเด็กๆอย่างเงี้ยก็เกิดมาโดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพม่าเลย
อืม
เราก็รู้แต่อย่างเดียวคือเหมือนเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนาแล้วก็มีสงครามบ่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วพม่ามีอะไรเยอะกว่านั้นมากเหมือนพี่นุให้นามสกุลของเราเป็นนายย่างกุ้ง
อืม อืม
ณย่างกุ้ง
ใช่ไหม อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะมันอ่านว่าร่างกุ้งหรือย่างกุ้งนะ
พม่า สมัยก่อนน่ะชื่อรัง
ร่าง
กู
อ่า
ตอนนี้เป็นย่าง
ตอนนี้เป็นย่างกุ้งแต่ว่าชื่อภาษาพม่าจริงๆมันคือย่างกุ้งมาแต่เดิมแต่
อ๋อ
อืม
ว่าอังกฤษอ่ะเวลาเขาถอดเสียงตัวหนังสือพม่าเป็นตัวโรมันภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่าฮะ
มันได้ออกมาเป็นรังกูน
อ๋อรัง
เห็นไหมฉันบอกแล้วมันลึก
ที่มา
อ่ะไม่
แค่ชื่อ
แค่ชื่อนะ
แค่
มันก็ไม่
แค่ชื่อ
อธิบาย
อธิบายชื่อ
โรมันละ
แต่จะบอกว่าย่างกุ้งอ่ะมันเคยเจริญมากคือสมัยรัชกาลที่6
ครับ
แน่นอน
รัชกาลที่7ช่วงนั้นน่ะ
แน่นอน
ช่วงแกสบี้ช่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
ครับ
ย่างกุ้งอ่ะเจริญกว่าสิงคโปร์
า
ดูวัดเขาสิ
อีก แล้วก็ผม
อืม
ร่ำรวยอ่ะ
ยังเคยมีคนบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยบ้านเราอ่ะคนยังไปช้อปปิ้งที่ย่างกุ้งเลย
เออ
คือของเก๋ๆ
อ่า
ของเก๋ๆจะเข้ามาผ่านตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันมีห้างสรรพสินค้าสมัยก่อนที่เปิดอ่ะเป็นห้างแบบเหมือนแฮร์รอดเหมือนอะไรเงี้ยแต่มันก็
อืม
อ่
อืม
มีชื่อหลายห้างด้วย
า
ครับ
ขายตั้งแต่ chandelier ยันเปียโนอุปกรณ์ camping เลยมีหมดเลยก็ย่างกุ้ง
อ่า
ใช่ไหมเหมือนกับเขารุ่มรวยวัฒนธรรมอ่ะ
มีขายใช่ ใช่ครับมัน
พี่หนูต้องไปแล้วเนี่ย
เห็นแล้วฉันแค่แชนเดเลียมา
ไม่ต้องกลัวละ
อ่ะไม่
น้ำตา
<laughs>
แต่
จะไหล
ไม่ต้องกลัวละ
อันนี้คือสมัยอันนี้คือสมัย
อดีตอดีต
อดีต
อันนี้
อดีต
อดีต
อดีตนะครับแต่สมมติถ้าเราไปย่างกุ้งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไปย่างกุ้งตอนนี้ก็จะเป็นทัวร์ไหว้พระอันนี้
อดีต
อ่า
คือหลักๆใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ผมไปผมก็ไหว้นะแต่มันก็มีอย่าง
อยากไปเอาเฟอร์นิเจอร์ได้ไหม
ได้
อื่นให้เรา <laughs> จะไปช้อปปิ้งหรือไปเดินส่วนตัวเองเลยเนี่ยครับการไปย่างกุ้งเนี่ยมันเหมือนเมืองโบราณที่มันยังถูกสตาฟเอาไว้ผมใช้คำว่าอย่างนั้น
อืม ถูกไหม
อืม
ต่อให้มันมีตึกสร้างใหม่อะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีถนนบางสายที่ตึกมันยังเก่าๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะ
อ่า
อืม
มีความเป็น colonial บางทีเราไปเดินดูอย่างเงี้ยผมไปผมก็จะไปเดินดูว่าตึกมันสวยๆตรงไหนบางทีเห็นเราก็แบบเอ๊ะถ้าป้าเขานั่งอยู่หน้าบ้านก็ยิ้มยิ้มให้เขาหน่อย
ครับ
อืม
ถ้าป้าไม่ว่าอะไรก็ขยับไปอีก3ก้าวลองยกกล้องถ่ายรูปถ้าป้าก็
แล้วก็
welcome อ่ะงั้นเดินขึ้นบันไดไปเลยขอดูหน่อยเงี้ย
อ่
ค่อย
มัน
า
เลื้อย
ก็มี
เขาให้ทริคด้วยนะ
มันก็
แล้วขอรูปข้างฝาหน่อย
ข้างฝา
อ่า
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าถ้าคนไปส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้เวลาเยอะในย่างกุ้ง
ใช่ไหม
ครับ
เขาไปไหว้เจดีย์ชเวดากองแล้วก็จบแล้วก็ไปเทพทันใจเดี๋ยวนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จใช่ไหม
อืม
อ่า
แต่ผมว่ามันยังมีตึกโบราณที่สวยอย่างเช่นอาคารที่เป็นอาคาร เขาเรียกว่า The Secretariat มันเป็นอาคารโบราณที่เป็น complex ใหญ่มากเลย
อืม อืม
อ่
อืม
นะครับ
า
มีโดมมีบันไดวนมีอะไรอย่างเงี้ยสวยมาก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคนไม่ค่อยไปดูแต่ตอนนี้มันเปิดให้คนไปดูแล้ว
เหรอครับ
มันอยู่มันไปยากไหมครับแถวนั้น
ใช่ พี่แบบ
เอออะไรมันอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองเลยครับใช่อยู่
กลางเมืองนั่นแหละ
อ่า
กลางเมืองครับบันไดวน
อันนี้คือ secret address ที่จะให้เราอันแรกใช่ไหมคะ
เห็น ใช่
ชื่ออะไรนะคะเอาอีกทีชัด
The Secretariat มันเป็นอาคารที่เป็นที่ทำการของรัฐบาล
ใช่
อันหนึ่ง
อาณานิคมสมัยก่อน
ๆ
อ่า
อันเนี้ยเข้าไปดูได้
อ๋อ
แต่ขออันหนึงได้ไหมครับคือไปพม่าไปย่างกุ้งเนี่ยยังไงก็ต้องไปชเวดากอง
ครับ ใช่
ใช่ไหมทีนี้เนี่ยชเวดากองในมุมมองของเอกที่
อ่า
ทุกคนพลาดอะคืออะไรมีไหมครับ
ผมคิดว่าทุกคนนะตอนเนี้ยเวลาทัวร์ทุกทัวร์เวลาไปชเวดากองนะชอบบอกว่าให้ไปกลางคืนเพราะไม่ร้อน
อืม
อ่
อืม
ครับ
แต่การไปกลางคืนเนี่ยมันสวยแบบกลางคืนแต่มันทำให้เราไม่เห็น
า
detail อะไรเท่าไหร่เลยเพราะมันมืดแล้วมันไม่ได้เดินดู
ทอง
อ่า
ครับ
ผมไปอะผมชอบไปเดินดูรอบๆแล้วทุกครั้งเราจะเจออะไรแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย
อืม
บางศาลาที่เขาสร้างเอาไว้อย่างเงี้ยมันอาจจะมีไม้แกะสลักที่อยู่มาเป็นร้อยปีที่ยังไปดูได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ทัวร์ส่วนมากก็คือไปแค่ไหว้พระแล้วไปค่ำๆแล้วก็จบมีระฆังที่ใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่กว่าระฆังที่อังกฤษอีกก็
ครับ
อ่า
ห้อยอยู่ที่นั่นอย่างเงี้ยก็ต้องไปดู
แค่ข้างบนก็ detail นะ
ไปมาแล้วแต่
ใช่
เอาจริงอะไม่
ไม่ได้เห็นอย่างที่
ไม่
ได้เห็น
เอกบอก
เห็นนะ
ไม่เราเห็นอะไรรู้ไหม
ต้องไปใหม่
เราเห็นตอนนี้เขาเอาไม้ไผ่สันสานกำลังซ่อมอยู่
เขาซ่อมอยู่
อ่ะ
อ่า
อ๋อ
อันนั้นคือปิดทองเขา
ปิดทองปิด
อ่า
จะปิดใช่ใช่ครับเพราะ
ทอง
อืม
สมัยก่อนมันจะมีถ้าเป็นพวกพระมหากษัตริย์ที่แบบ อะไรอะครับอยากโชว์ว่าตัวเองเจ๋งเงี้ยเขาจะถวายทองเท่าตัว
อ่
อ่า
นะก็คือถวายทองคำน้ำหนักเท่าตัวเอง
า
อืม
แล้วก็ทองคำเนี่ยมาตีเป็นแผ่นแล้วก็หุ้มพระเจดีย์ปิดทั้งหมดอย่างเงี้ย
อืม
มันถึงมีทองเยอะเนาะ
ใช่
ส่วนที่เป็น part ที่แบบ รุ่มรวยอ่ะ
แล้วเขาก็ปิดกันทุกปีนะครับแบบซ่อมปิดกันตลอดมันถึงสวย
อืม
นี่ยังไม่นับเพชรนับพลอยที่ล่องลอยอยู่บนยอดอีกนะ
ตลอดเลย
ฮะ
อันนั้นน่ะไม่ธรรมดา
อืม
โอ้สารพัดเลย
ใช่
ขออนุญาตครับ
ใช่ครับ
ขอเก็บพม่าไว้เท่านี้ก่อน
อ่ะ
อ๋อ
เอาเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเรา
กลัวกลัวไปไม่ครบ
ยังไม่นั่นเลย
อันนี้
ใช่
ต้องไปต่อแล้วล่ะคราวหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แสดงว่าตึกนี้เป็นตึกที่เอกแนะนำที่พม่านะคะเดี๋ยวไปต่อ
ครับครับ
เมืองที่สองเราชอบไปอินเดียแต่ว่าพอเขาบอกว่าพี่เอกจะแนะนำเรื่องมุมไบอยากฟังเพราะว่า
อ่า
next trip เราจะมีคิวมุมไบ
ครับ อ่า
อยู่แล้วก็เลยอยากให้พี่เอกชวนพี่จ๋าหน่อยว่าทำอะไรที่มุมไบดีนะ
โอเค โอเคส่วนตัวผมชอบสถาปัตยกรรม colonial ผมชอบความเป็น
อ่า
colonial ที่มันผสมระหว่างฝรั่งกับ
อืม
local มัน mix แล้วมันจะน่าสนใจ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ถ้าเราชอบพม่าแล้วเราอยากจะได้อารมณ์เหมือนพม่าแต่ว่ายิ่งใหญ่กว่าอีกเนี่ยก็ให้ไป
อ่า
ครับ
อินเดีย
อ่า
อ่า
ซึ่งเมืองสำคัญที่อินเดียที่ไปดูได้ก็คือที่เชนไน
เช่น
แล้วก็ที่กัลกัตตา
ใช่
กัลกัตตา
แล้วก็มุมไบ
แล้วก็มุม
อันนี้คือแหล่งหลักๆเลยที่มันเป็น colonial เยอะๆที่อินเดียนะครับไปดูได้ แต่ว่าที่มุมไบเนี่ยสมัยก่อนคือบอมเบย์ผมบางทีผมเรียกติดว่าบอมเบ
บอมเบย์
อ่
ย์
อ่า
า
ทุกคนที่เวลาไปมุมไบเนี่ยครับ มันก็จะมีในโปรแกรมทัวร์เนาะว่าให้ไปเขาก็จะพาไปดูสถานีรถไฟ
อืม
นะครับเมื่อก่อนน่ะอังกฤษสร้างเอาไว้ก็สวยอะข้างนอกเห็นข้างนอกก็จะอลังการละเป็นกอธิกแบบมหัศจรรย์มากทุกคนก็จะขับรถผ่านแล้วก็แวะจอดถ่ายรูปดูแล้วก็ไปคือมันจะเป็นจุดที่คนแบบปุ๊บแป๊บเดียวอะ
อ่าฮะ
คือเดินหลงเข้าไปนี่นึกว่า King Cross
ถูกต้องผมจะบอกเลยว่า
อืมอืม
อ๋อ
มันเหมือนเราอยู่ King Cross Station ที่ลอนดอนอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
เข้าไปข้างในสวยมากแต่ว่าคนไม่ค่อยเดินเข้าไปเพราะจะดูข้างนอก
อืม อ่า
ครับ
อันนี้คือที่อยากให้ไปดู
คนมันไม่พลุกพล่านอะไรเงี้ยแบบว่า
เยอะมากเลยพี่
เยอะเยอะมาก
ไม่แต่ความสาหลีอ่ะมันจะ
ใช่
อืม
เปรี้ยวตรง
อ่
อ่า
นั้นน่ะ
อ่า
แบบ
สะบัดอยู่ในนั้นน่ะ
น่าสนใจ
ใช่พวกแพลตฟอร์มต่างๆหรือว่าแบบพวกเหล็กดัดที่เราเห็นพี่แจ๊คต้องน้ำลายไหลแบบพวก
เอองาน งานเหล็ก
เหล็กดัดเจ๋งๆอ่ะมันมาสมัยก่อนมันเอามาจากที่สกอตแลนด์หมดเลยนะครับ
มันคือเหล็กหล่อ น้ำตาไหลน้ำลายไหลแล้ว
แล้วก็ลงเรือมาสร้างหรือให้เป็นคนชอบพวกเราคือชอบของเนี้ยผม
เอา
อืม
อยากให้ไปพิพิธภัณฑ์มันมีพิพิธภัณฑ์ตรงกลางเมืองเมื่อก่อนมันชื่อ
อือหือ
Prince of Wales Museum
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้ชื่อเป็นชัตราปตีศิวจีมหาราช Museum
โอ้โห
โอ
อันนี้ชื่อ้
การจำชื่อ
อะไรนะนะอะไร
ไม่พี่
การจำชื่อนี่ได้
นะ
นี่จะฝันก็ไหมเนี่ย
ด้วยก่อน
ขออีกทีได้ไหมครับ
ไม่
เขาพูดอะไรนะแต่เขาพูดได้ทุกทุก
สัตตา
ไม่
เลยนะทุก
คือ
สัตราวจี
ฉัต
ฉัตราว
ไม่ใช่
ตราปตี
ชีปฏิ
ชัต
ศิวจ
สัตราปีตี
ตราปตี
มหาราช ศิวจีมหาราช
ศรีวจีม้หาราช
โอ
ต้องเด็ดแน่เลยมันมีอะไรในนั้นครับ
โอ้ คือมันมีเศรษฐีอินเดียสะสมเอาไว้มันจะอลังการมันจะมีห้องหนึ่งมีเครื่องลายครามจีนมหัศจรรย์
ครับ
แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งมีเครื่องลายเครื่องแบบเครื่องเซรามิกญี่ปุ่นก็อีกห้องหนึ่ง
อ่
และอีกห้องหนึ่งก็จะมีเป็นผืนพวกที่เขาเรียกว่า
อืม
Beijing glass ที่เป็น glass สีขาวแล้วข้าง
อ่
อืม
ในเป็นสีแดงสีน้ำเงินอีกห้อง
า
อ่าอ่า
มหัศจรรย์อันเนี้ยต้องไปดู ซึ่งพวกนี้ส่วนมากเขาไม่ค่อยแวะกันไงเมืองมุมไบมันเหมือนคนไปผ่านๆอย่างเงี้ยครับเวลาที่ไปมุมไบอะครับ
อืม
เราต้องไปโรงแรมทัชมาฮาล คือเวลาเราไปทุกที่เราก็ไปอยู่
ดัชมาฮาล
chain แบบว่าตัชอันนั้นตัชอันนี้
อ่าใช่
อ่าครับครับ
ที่เนี่ยคือที่ original ของตัช
ของตัช
อ๋อเหรอ
ชื่อทัชมาฮาล
อ่า
แล้วให้ไปที่บาร์ครับมันมีบาร์ชื่อ Harbour Bar
อืม อ่า
แล้วมันโรงแรมเนี่ยมันจะมีความเป็นเหมือน Bamboo Bar บ้านเราที่โอเรียนเต็ลอ่ะมันอยู่มาเป็นร้อยปีอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีแขกที่แบบเจ๋งๆมาอยู่อ่ะ
อ่าอ่า อ่า อืม
จอห์นเลนนอนเคยมาอยู่
อืม
อ่าอ่า
มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแขกที่มาอยู่ทุกคนก็จะมี request list ของตัวเองแปลกๆเราไปกินเราจะรู้ว่าตอนสมัย
เอา
60 จอห์นเลนนอนมาตอนนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น
หรือเราอยากจะเป็นไปสร้างเรื่องไว้แล้วให้เป็นชื่อเรา
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เราต้องเยอะมากเลยนะ
นะครับ
เรื่องเยอะมากเลย
ต้องเยอะมาก
มากนะ
มันนั้นมุมจริงๆมันมีเยอะครับผมแต่อันนี้ก็คือถ้าพี่แจ๋แวะไปผมว่าต้องไปพวกเนี้ย
พอถึงหน้าหนาวทีมันจะมีความกระหายความเย็น
แคชเมียร์ อ่า
อืม
แต่ก็เป็นโรคแบบ
อ่า
-10
ไม่ชอบความสูงแต่มันก็ไม่มีที่ไหนนอกจาก ลาดัก
แต่ลาดักสูงมากเลยนะพี่พี่โม
ก็ใช่ไง
ใช่ไหม
คือเลยบอกว่าวิธีการไปเนี่ยให้ไปรถอย่าไป
อ่า
เครื่องบิน
อ่า
ต้องนั่งรถ
ห้ามบินตรงนะอย่าบินอย่าแบบอุ้ยมีบินตรงอย่าคิดแบบนั้น
เพราะมันปรับ
ครับ
ความดันอากาศไม่ได้
ต้องไปลงไหนนะ
จริงๆแล้วอ่ะลงเดลีครับก็ได้แล้วก็ค่อยๆนั่งร
อืม
ค่อยๆนั่งรถไป
โหค่อยคำว่าค่อยๆนั่งรถเนี่ยกว่าจะไปถึงตรงนั้นนานเท่าไหร่
ถขึ้นไปอ่ะ หรือไม่เอางี้บินจากเดลีไปลงแคชเมียร์ก่อนก็ได้ที่ศรีนากาแล้วจากศรีนากา
แคชเมียร์ ศรีนากาคือเป็น
มันจะต่ำหน่อย
แคชเมียร์ใกล้หน่อย
อ่า
แล้วก็นั่งรถไต่ขึ้นไป
ไต่ขึ้นไป
ก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับใช่ไหม
และใช้เวลาสัก 2-3 วันมันก็จะปรับ
2-3วันต้อง
อ๋อไ
ที่ดีขึ้น
ไปถึง
จากตรงนั้นไป 2-3
ต่คือ 2-3 วัน
สองสามวัน
วัน
ไม่
โอ้โห
ค่อยๆ
ให้ปรับความสูง
ไม่
โอ
อย่างนี้
เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าไปจากเดลีล่ะ
้
ถ้าจะไปจากเดลีต้องปรับนานเท่าไหร่
ก็อาจจะอาทิตย์นึงมั้ง
อาทิตย์โอ้
โอ้โห
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้กินยาไปก่อน
โห my god
โอ
เออยาลดสมองบวม
แล้วถ้าเราซื้อออกซิเจนกระป๋องอ่ะแล้วก็สูดไปเรื่อยๆตั้งแต่อยู่ค่อยๆขึ้นไป
ครับ
นี่คล้าย EP แอบคล้าย
มันก็จะ
EP จีนนะให้ปรับความสูงอีกแล้ว
จริง
เออมันไม่มันเป็นประเทศ
ใช่ใช่ใช่ มันเป็น
มันคล้าย
พวกนี้
จริง
กันนะ
จริงๆเป็นอย่างนี้จริง
ผมไปครั้งแรกอ่ะไม่มีข้อมูลเรื่องพวกนี้เลยคือ
อ่า
อ่า
รู้คือครั้งแรกที่ไปนี่ถ้าแบบ20 ปีที่แล้วอ่ะไม่มีข้อมูลพวกนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ค้นอย่างเงี้ยหนังสือ
อ่า
guidebook ทุกคนก็มีแต่จะไปทัชมาฮาลไม่มีใครไปลาดักเรา
อ่
อืม
ไปไง
า
อืม
แล้วไปถึงอย่างเงี้ยครับมันสูงมากแล้วเราปรับไม่ทันอ่ะ
อืม
ไกด์ก็บอกว่านอนไปเลยครึ่งวันไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมนอนไปครึ่งแบบ2 ชั่วโมงมั้งไม่เห็นปวดหัวเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เอาละพี่แจ๊
เดินต่อ
ลุกเราออกไปหาผ้าในตลาดพี่แจ๊
โอ
โอ้
ก็ไป้เดินดูว่าแบบร้านขายของเก่ามีอะไรเงี้ยสักแป๊บนึงโอ้โห
หาผ้าเลย
เลือดกำเดาออก
ปวดหัวแบบ คือปวดแบบแทบจะคลานกลับโรงแรมอะครับ
เออเออ
อืมอืม
แล้วมันหนาวมากหนาวแบบหนาวจริง
แต่หลังๆพอปรับความสูงแล้วเอกดีขึ้นไหม
ๆดีขึ้นครับมันก็จะดีขึ้นแต่มันจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ได้
สบายสบาย
อ่า
กินยาช่วยไม่ได้สูดออกซิเจนอะไรเพิ่มนะครับ
แต่จริงๆมันอันตรายมากใช่ไหมครับ
มันอันตรายมากเพราะเราไม่ชินไงครับสมมุติเราอยู่ในพื้นราบไงครับเราหายใจฟืดหนึ่งเนี่ยเราได้ออกซิเจน100%ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่ที่นู่นอ่ะออกซิเจนมันบางเพราะนั้นหนึ่งฟืดเราอาจจะได้ออกซิเจนแค่ประมาณ 40% 30% แต่เรายังก้าวฉับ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 เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
อ่า ต้องเดินช้าๆแต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็พอทำได้นะ
ต้องช้ามากครับต้องค่อย
ทำได
เดินช้้า
ๆใช่
ใช่ครับ
สูดบ่อยหน่อย
แต่พอเราเห็นผ้าสวยพี่แจ๊เราก็
อ่า
โอ้เราจะทนไม่
จะ
เพราะว่าที่นั่นคือเป็นแหล่ง
ไหว
คือหัวใจจะสูบฉีด
ผ้า
เราจะเร็ว
มันก็จะมีผ้าแบบของเขาคือผมว่าสิ่งที่ประทับใจลาดักเนี่ยครับมันเหมือนเอเชียมันไปชนกับยุโรป
ยุโรป
อ่า
แถวแถวนั้น
อืม
เราอาจจะเจอป้าที่ยังเป็นแขกแขกแต่ตาสีฟ้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นวัฒนธรรมทิเบตซึ่งมันยังใสๆยังค่อนข้างดี
อืม ครับ
นะครับ เพราะนั้นถ้าคนไปลาดักเนี่ยผมว่าทุกวันนี้คนเริ่มไปกันเยอะแต่ส่วนใหญ่คนจะไปถ่ายรูป
อืม
มันจะเป็นแนวอยากได้ landscape
อ่
อ่า
เจ๋งๆก็ไปใช่ไหมแต่สิ่งที่ควรไป
า
ไปช้อปปิ้ง
ดูมันจะมีมัน
culture ต้องมี
<laughs> จะมีวัดครับมัน
อืม
อ่า
จะมีวัดหนึ่งชื่ออัลชี
อืม
อืม
ALCHI อัลชีคือเข้าไปข้างในมันจะมีรูปปั้นสารพัดเทพอะไรเงี้ยเต็มไปหมด
อือฮึ
อืม
แต่พวกเนี้ยมันปั้นด้วยดินดินสด และทาสี
ครับ
แล้วมันก็แห้งอยู่มาเป็นพันปีเพราะอากาศมันแห้งนะครับแต่เขาบอกเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มพังเพราะว่าพอมันมีเรื่อง
อืม
global warming อ่ะ
อ่า
ฝนมันตกเยอะขึ้นเพราะนั้นอะไรที่มันเคยแห้งมาเป็นพันปีแล้วมันจะเริ่มละลายอันนี้ต้องรีบไปดู
อ๋อ
แล้วสีแบบอยู่มาพันปีสีน้ำเงินแบบน้ำเงินก็น้ำเงินแดงก็แดงแบบสวยมาก
สดเหรอ
ครับ
สดสวยมากครับ
ต้องแพลนแล้วล่ะพี่
อันนี้ต้องไปดู
นะ
ต้องแพลนแล้วเรื่องผ้าเป็นไงคะผ้า
ใช่ ผ้า
น้ำลายไหล
ผ้ามันจะมีผ้าทอเป็นผ้าทอขนสัตว์
อ่า
แล้วก็มัดย้อม
นะ
สวยๆอย่างเงี้ยอ่ะพี่แจ๊ชอบเลยนะแล้วก็มีพรมแบบพรมทิเบตเพราะมันว่าหน้าพรม
อืม โอ้พรม
อ่า
ทิเบตพี่นูไปนะ
โอ้ตาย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 ซื้อผมนี่ตายตาย
ไปซื้อพรม นะครับใช่ หรืออย่างคนที่ชอบอย่างสิ่งที่ผมชอบที่สุดเวลาไปลาดักนี่คือต้องไปกินแอปริคอต
อ่า
เพราะมันเป็นแอปริคอตที่มันไม่ได้ปลูกแบบฟาร์มสมัยใหม่อ่ะมันเป็นสวนๆอยู่ตามทุ่ง
ครับ ครับ
เออเหมือนมะม่วงอ่ะมะม่วง
อย่างเงี้ย มันจะมีแยมแอปริคอตที่อร่อยมากแอปริ
ตามบ้านใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
คอตตากแห้ง
มาละ
เอา
ที่แบบ work สุด
ชอบแอปริคอตมาก
เราก็ชอบพี่คอตมาก
ๆใช่หรือทุกวันนี้คนที่กินสมุนไพรมันจะมี sea buckthorn เคยได้ยินนะครับมันเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งที่กินแล้วมี
ซีปักตอง
high antioxidant อยู่ที่นู่นก็เต็มลงไปเก็บเอาเองได้เลย
อืม
อ๋อถึงว่าหน้าเด็ก เขากินอีอะไรนะซีมักตอนนี่เองพี่แจ๊ถึงเวลาเราแล้วล่ะซีมักตอน
<laughs> นะครับ
สีมังกรจดไว้ละจดไว้
เพราะ
ซี
ละ
นั้นลาดักก็คือถ้าไปนอกจากไปถ่ายรูปวิวผมว่ามันมีอะไรจุกจิกพวกเนี้ยที่น่าสนใจ
มักตอน
แล้วจริงๆไหม
อืม
ครับ
ว่าเวลาไปแต่ละเมืองเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่าแบบเวลาไปตามเมืองต่างมันจะตกหลุมรักนะมันจะโรแมนติกอ่ะ
ครับ
มันจะไม่ใช่แค่ไปฉาบๆฉวยๆอย่างเงี้ย
อ่า
มันต้องไปในที่นั่นมากกว่าหนึ่งครั้งจริงหรือไม่
สมมติครั้งแรกที่ไปอะครับอะไรที่เดินได้ผมจะเดินเพราะผมรู้สึกว่าเวลาเราเดินน่ะเราจะหนึ่งคือเราจำถนนได้แล้วเราจะเห็นอะไรที่มัน
อืม เห็น อืม
ถ้านั่งรถเร็วๆนี่มันไม่เห็นมันพลาดอันนี้หนึ่ง
อ่า
อืม
สองชอบอยู่ใกล้ตลาด โรงแรมสวยๆแต่ไกลตลาดเนี่ยไม่เอาขออยู่โรงแรมธรรมดาก็ได้แต่เอาแบบเดินลงมาตอนเช้าก็เห็นเขาขายของกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซู อืมอืม
อืม
จะชอบแล้วร้านอะไรที่มันมีคนนั่งเยอะๆอย่างเงี้ยอย่าเอาตัวเข้าไปแทรกนั่งอยู่แล้วไปกินกับเขามันจะได้
อ่า อินนะอินเออเออ
get feel ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
เขาคิดอะไร
เขา
อืม
มันยังไงกันอยู่อะไรเงี้ย
เขานินทาอะไรกัน
พอฟังเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็แบบใช่ไหมครับผมว่าอันเนี้ยมันช่วยนะมันทำให้เราแบบเราไ
อืม
ครับ
ด้รับพลังของที่นั่นอย่างเงี้ยหรือเวลาไปพวกตึกเก่าๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
บางทีก็จะรู้สึกอันนี้คิดไปเองผมไม่รู้นะครับเหมือนเราไปแบบบางตึกมันอยู่มาเป็นร้อยปีโอ้โหมันมีคนเดินเข้าเดินออกเป็นพันคนมันมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นเยอะแยะอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เราไปยืนเงียบๆคนเดียวนิ่งๆเงี้ย บางทีมันมีทั้งกลิ่นมันมีทั้งแสงมันมีทั้งอะไรบางอย่างที่มันแบบ
เขาลึกอ่ะเขาใส่
ลึกมาก
เขาลึก
ลึก
อย่างเงี้ย
บอกแล้ว
อย่างเวลาจะไปแต่ละทริปอย่างเงี้ยอย่างแค่ลาดักอย่างเงี้ยมี plan มีวิธี
ใช่ไหม ครับ
plan เตรียมอะไรยังไงไหมฮะฟังแล้วมันดูแบบ exotic มันดูยากอ่ะ
เมื่อก่อนเลยเนี่ยครับผมหรือทุกวันนี้ผมชอบเดินทางคนเดียว
อ่า
อืม
หรือไม่ก็คือเดินทางกับคนที่ต้องรู้ว่าเราชอบสไตล์แบบนี้
จริง เรื่องเดียวกัน
อย่างเงี้ย
อ่า
เพราะบางทีแล้วบางทีเราจะเผื่อแบบ10วันถ้าเราอยากจะไปนี่เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าวันนี้เราไปเกิดบ้านนี้มันปิด
อืม
แต่เราอยากดูจังเลยบางทีอาจจะต้องผิดว่าพรุ่งนี้เราแวะมาใหม่
เผื่อ อ่
อืม
จะเปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องอาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงแล้วก็ต้องเดินทางกับคนที่เขาสไตล์เราอ่ะ
า
ครับ
หรือถ้าไม่ใช่สไตล์เราทุกคนก็ต้องแบบอ่ะแกไปนั่นนะฉันจะดูอันนี้ไม่ว่ากัน
อืม อ่
อืมแยกกัน
แล้วเย็นเรามากินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยผมว่าก็จะดีกว่า
า แล้วคราวนี้มาถึงคิวของพี่ศรีลังกา
ครับ
เออเว้ย
เอเชียใต้
โซนใกล้ๆกัน
นะครับ ศรีลังกาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยจุดสนใจของผมคือเราสนใจว่า พุทธศาสนาประเทศไทยรับมาจากลัทธิลังกาวงใช่ไหมครับแต่พอโตมาอีกจุดประสงค์ที่อยากไปศรี
ลังกาวง
เขาสนใจแบบนั้น
ลังกาเนี่ยชอบงานของเจฟฟรีย์บาวา
ครับ อ่
อ่
เวลาค
า
าชอบด้วยชอบด้วย
นไปศรีลังกาจะพูดถึงบาวาใช่ไหมครับเวลาเราพูดบาวาเนี่ยครับมันมีพี่น้องสองคนเจฟฟรีย์บาวาเป็นน้องชายแล้วก็มีบีวิสบาวาที่คนรู้จักเยอะกว่าคือน้องชายคือเจฟฟรีย์บาวาเพราะเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงมากออกแบบโรงแรมสวยมีสไตล์แต่คนพี่ที่ชื่อบิวิสบาวาเนี่ยเป็นนักจัดสวนซึ่งก็เก่งมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวศรีลังกาเนี่ยผมอยากให้ไปที่บ้านเขาทั้งสองคนแล้วไปเทียบกัน
อ่า ครับ ครับ อืม
มันจะมีบ้านสวนของเจฟฟรีย์เนี่ยชื่อลูนูกังกา
ดูกันกัน
อันนี้ landscape จะสวยมากเพราะเขาเป็นสถาปนิก
อยู่ที่เมืองอะไรนะฮะอันนี้
อยู่ที่เมืองเบนโตตา
เบนโตต
เบนโต
ใช่
า
ต้า
อยู่ทางแบบทางชายติดทะเลครับแล้วก็ลงมาใต้ๆหน่อย
ครับ โอเค
อันนี้ถ้าเป็นไปบ้านเจฟฟรีย์จะเห็นเลยว่าความเป็นสถาปนิกเนาะเขาจะคิดเรื่อง space คิดเรื่องอะไรแบบเก่งอะครับก็จะสวยแต่ถ้าไปบ้านสวนของพี่คือบีวิสจัดสวนเพราะฉะนั้นมันจะมีมุมเล็กๆต้นไม้จะสวยทุกอย่างมันจะแบบเราจะเห็นเลยว่าสองคนนี้ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
แต่พอไปอ่านประวัติก็จะรู้สึกว่าอ๋อก็ไม่แปลกใจว่าสองคนนี้มันโตมาแบบนี้เพราะมันโตมาในยุคแบบ1930 1920ที่ทุกอย่างมัน เก๋มากๆอ่ะแล้วก็เกิดมาในตระกูลคนรวยที่เป็นแบบลูกครึ่งอังกฤษโปรตุเกสกับคนสิงหลแล้วก็ได้รับการศึกษาที่ดีเรียนจบอิตาลีจบเมืองนอกจบอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้า ในโคลอมโบอ่ะถ้าอยากได้โรงแรมที่มันเก๋ๆอ่ะมันมีโรงแรมชื่อ Tintagel
อืม
มันเอาแมนชั่นเก่าๆของ colonial เนี้ยมาทำใหม่สวยมาก
ครับ
โอ้
แล้วถ้าอยากซื้อของแต่งบ้านมันจะมีร้านขายของแต่งบ้านชื่อ Paradise Road
Paradise Road
ใช่ครับอันนี้ของดีมากก็ไปดูได้ในโคลอมโบจริงๆมีห้างเยอะแต่ว่าตึกอ่ะผมว่าตึกยังอยู่มันมีตึกโบราณสวยๆเยอะครับแล้วตึกของห้างผมว่าน่าจะยังอยู่ก็ไปเดินเล่นได้
อ่า ครับ อ่า ครับ
ก็ไปมาหลายที่แล้วนะครับ
อืม
พี่ป๋องอยากให้ผมไปไหนอีก
อ่า
อ่ะ
ของผมต้องไปเวียดนามครับ
สุดท้าย ไปเวียดนามใช่ไหมครับ
พาไปเฮหน่อยครับจริงๆเฮเนี่ยผมไปมา3-4
ไปเว เว
ครั้งละ ไปเนี่ยติดใจอาหารอาหารเฮเนี่ยอร่อยมาก
ครับ
เหรอ
เพราะเขามีวัง
อ่าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยจะเป็นอาหาร
ชาววัง
ใช่
ชาววังครับ
เวียดนามชวัง
มันมีข้าวอันนึงอะครับที่เขาเอามาใส่เหมือนใส่ข้าวเกรียบทอดบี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 แล้วก็แบบพวกผักซอยเล็กๆแล้วมีหอยตัวเล็กๆอะ
ชาววัง หอยเล็ก
อ๋อ
อ่า
แล้วก็มาคลุกอะเหมือนมันเหมือนสลัดข้าวใส่
อร่อยมาก
เหรอ
อันนี้อร่อย
พี่ใช่
เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า
จริงแต่ไป
ครับ
เพีย
เฮวยต้องไปกินอันนี้
อ่
ต้องไปกินอันนี้ครั
อ่า
า
บถูกครับ
ถามเพียเพีย
ใช่จริง
มันเป็นหอยตัวเล็กๆแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ครับใช่
รู้สึกจะมีน้ำจิ้มกะปิใส่ด้วย
อ่า
นั่นแหละ
เด็ด
อืม
เด็ด
มาก
ๆแต่แกโทรถามเพียสิ เขาเรียกว่าอะไรอย่าคาใจแบบนี้ไม่
<laughs> แต่
แล้วเวของ
ได้นะ
น้องเอกอ่ะมันเราไปที่ไหนยังไงบ้างครับแล้วไปเห็นอะไร
ผมไปเวมาเนี่ยครั้งแรกๆเลยก็ไปแบบเด็กๆก็ผ่านๆเนาะเขาก็พาไปดูเงี้ยก็ไม่ได้อะไร
ครับ
นู่นนี่
มากแต่พอไปเองอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนอย่างไปสุสานกษัตริย์ไคดิงเนี่ยทุกคนก็ไปนะ
ต้องไปต้องไป
อ่า
แต่ผมว่าเวลาไปอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาอยากให้ไปดูรายละเอียดที่เวลาคนถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันคืองานกระเบื้องตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ต่อมหัศจรรย์อ่ะเป็นมังกรไปอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องไปดู
อ่า
อืม
อันเนี้ยสวยมาก แล้วในเมืองมันมีเหมือนแบบเขาบอกว่ากษัตริย์องค์สุดท้ายตอนที่ท่านสละราชแล้วอะครับท่านมีวิลล่าอันหนึงอะครับ
อืม
ชื่ออะไรอันกงดิงมั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเนี่ย
อันคง
ครับเดี๋ยวเราไปค้นมาให้อีกทีหนึ่ง
มันเป็น French Colonial Villa
อืม
ทาสีมัสตาร์ดสีเหลืองมัสตาร์ดข้างนอก
โอ้
แล้วข้างในก็จะแบบคือทุกอย่างยังเก็บไว้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยวอลเปเปอร์มันมีร่องรอยที่มันผ่านเวลามาเยอะแต่มันสวย
เนียบ
แต่เท่มากนะครับที่นั่น
มากครับ มันมีความเป็น French แล้วก็ผสมกับ
เนาะ
element ที่ดูเป็นจีนจีนเข้าไปบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเอกจะชอบแหละนะเวลา
แล้วเราก็เดินแบบ
mix
มิกเราก็ชอบมิก
ยุโรปกับเอเชียนะ
ใช่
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 ในเฮเนี่ยมีตึกที่เป็น colonial เยอะเหมือนกันเพราะตอนนี้ฝรั่งเศสตอนนั้น
ครับ
อ่า
ฝรั่งเศสเข้าไปแล้วก็
ใช่
คลอง
ไอ้เฮเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงของเขา
ใช่
ตกลงมันอ่านเวหรือฮาเว
ใช่ครับ เว
คนไทยเนี่ยเรียกเวแต่
เว
อ่า
ว่าคนเวียดนามเนี่ยต้องออก
ฮะ
ต้องมีฮอ
เสียงว่า
เว
นกคูก
เฮเฮ
เว
มีฮอนกคูกเข้าไปหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ฮะเว
ฮาเว
เวเว
ใช่
แต่กรอนเซ
แล้วก็
เวย
เว
เวยแล้วมียอยักษ์กะลันด้วยนะเวย
เย้
ใช่ใช่
อ๋อมีโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งด้วยครับชื่อไส้งอนโมรินโฮเทลชื่อไส้งอนโมรินแต่อยู่ที่เวนะครับ
อ่า
ครับ
เออ
อ่า
อันนี้มันเป็นตึก colonial ใหญ่เลยแล้วก็เป็นโรงแรม
เราอ่ะจะมีทริป
ครับ
ไปไส้ง่อนเราก็จะถ่ายมาให้คนดูดูด้วยอยากรู้ว่าถ้านี่คือไส้ง่อนน่ะเวอยู่ตรงไหนฮาเวอยู่ตรงไหน
ฮาเว
เวย
เว
ฮา
ฮาเว
เว
เวพี่ต้องบินจากไซ่ง่อนขึ้นไปประมาณ1
อยู่ตรงไหน
ชั่วโมงครับ
ใช่ไหม
ขนาด
อันนี้ก็รอบเอเชียแล้วนะ
เห็นไหมพี่
รอบละ
รู้สึกว่าเขามีวิธีการเที่ยว
ใช่ไหม
เห็นไหมครับคือแต่ละที่เนี่ยแทบจะต้องเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งเลยนะพี่
ที่ ถ้าพูดภาษาทททนะมันเหมือนไม่ใช่เมืองเอกอะชอบไปเมืองรอง
อ่
นะ
คนเนี้ย
า
รู้สึกนะรู้สึกได้ปะ
ครับ แล้วเหมือนอย่างที่พี่แจ๋บอกแหละว่าไปไหนก็ตามเนี่ยมี
อืม
list ของเราไว้ก่อนแต่ต้องเผื่อความว้าวของเขา
ใช่
เขาแชร์ให้ฟัง
ดูเหมือนเขาเป็น มิสเตอร์รายละเอียดอ่ะเขาจะไม่ได้มาเป็นแบบไม่ได้มาเป็นแบบให้เที่ยวผ่านๆอ่ะ
รวมๆ
details มาก
detail ใช่
ใช่
เหมือนจะต้องรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอันนี้
ตึกสวย เดี๋ยวจะไปตามเก็บเนาะไปตามเก็บ
ความ
ครับ
ข้อมูล
แล้วก็เตรียมรับโทรศัพท์นะเดี๋ยวเอกเล่าให้พี่ฟังนี่ทำไมมันเป็นอันนี้อย่างเงี้ย
อืม
พี่แจ๋และรับรองไม่ใช่แขกรับเชิญของเราครั้งเดียวแน่นอนใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ เชิญมาอีกได้ไหมเชิญมาอีกได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับ เดี๋ยวรอดูผู้ชมและผู้ฟังนะครับว่าเขาว่ายังไงใช่ไหมครับ
ถ้าสมมุติว่า คนที่ดูอยู่เนี่ยชอบว่าอยากรู้รายละเอียดที่มี
ครับ
detail ของเอกให้ช่วยเขียนคอมเมนต์ไว้
ใช
อ่าใช่ครับ
่
ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวเอกจะมา บอกที่ลับของพม่าให้ฟัง
จริงๆพม่าเนี่ยนะต้องอีกสักรอบนะ
อืม
ยังมีอีกเยอะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
แต่ช่วงนี้พม่ายังไปได้ใช่ไหม
ไปได้ครับ
ไปได้
อ่
ถ้า
เมืองใหญ่
า
เราไปเที่ยวในเมืองปกติทั่วไปไปย่างกุ้งไปมันดาเลย์เนี่ยไปได้ถ้าแบบบางทีอยากไปไหว้พระเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยไปได้
อืม
อ่า
สบายครับแต่แค่ว่าอย่าออกไปนอกเมืองในที่ที่มันห่างออกไปข้างนอกเนี่ยอันเนี้ย
อืม เดี๋ยวเดินแบบโคจร
มันก็อาจจะมีความเสี่ยง
เสี่ยง
อ่า
บ้าง
จริงๆพม่าเนี่ยนะเส้นทางมันเท่ากับกรุงเทพไปสุโขทัยเองนะ
เหรอ
เขาไม่ได้ไกลขนาด
พี่นั่งเครื่องบินเร็วกว่าเชียงใหม่ครับจริงๆ
นั่งเครื่องบินเร็วกว่าเชียงใหม่เลยพี่ 45 นาที
ใช่
ครับ
เพราะละติจูดมันตรงกับสุโขทัย
เดี๋ยว อ๋อ
เรานัดกันแล้วครับเดี๋ยวรอเอกก่อนแล้วไปกับเอก
โอเคเอาจริงนะ
ใช่
จริงครับจริง
อืม
โอเคไปพร้อมเอกได้ไหมเอาจริงๆ
จริงนะครับ
ได้ครับ
เพราะเรามีตากล้องกิติมศักดิ์ไปด้วย
<laughs>
ใช
เดี๋ยวให้เขาทำทั่วร์แล้วเรารีบไปจองทัวร์เขา
ใช่
ได้เลย
โอเค
โอเคครับ
โอ
คอมเมนต์ว่าจะ อยากให้เรากับ น้องเอกไปไหนกันอีกนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ แล้ว EP หน้ารอดูนะครับว่าเราจะพาไปไหนอีกนะครับ
Go ที่ใช่ไปที่ชอบ
ชอบ
เย้
สวัสดีครับ